New Zealand is located in the Southwest Pacific.
นิวซีแลนด์ตั้งอยู่ ในแปซิฟิกตะวันตกเฉียงใต้ และไม่ใช่แค่ประเทศที่เต็มไปด้วยภูเขา สิ่งมีชีวิตที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกและหลุมฮอบบิทเท่านั้น แต่ยังมีข้อเท็จจริงที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่ง นั่นคือนิวซีแลนด์ตั้งอยู่บนทวีปที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ ใช่แล้ว แค่ส่วนปลายสุดของแผ่นดินที่จมอยู่ใต้น้ำก็มีขนาดมากกว่าครึ่งหนึ่งของออสเตรเลีย และด้วยระดับน้ำทะเลที่สูงขึ้น คำถามหนึ่งก็ยังคงผุดขึ้นมาเรื่อยๆ นั่นคือ เป็นไปได้หรือไม่ที่สิ่งมีชีวิตที่น่าทึ่งเหล่านี้จะต้องเรียนว่ายน้ำในสักวันหนึ่ง ซีแลนเดียเป็นทวีปที่กว้างใหญ่และจมอยู่ใต้น้ำ ทอดยาวจากนิวซีแลนด์ไปจนถึงนิวแคลิโดเนีย ภูมิภาคใต้น้ำแห่งนี้มีภูเขา หุบเขา และลักษณะทางธรณีวิทยาเป็นของตัวเอง แต่เดี๋ยวก่อน สิ่งใดที่อยู่ใต้น้ำจะเรียกว่าทวีปได้อย่างไร ปรากฏว่าการอยู่ใต้น้ำไม่ได้ทำให้คุณถูกขาดคุณสมบัติของการเป็นทวีป แต่มันทำให้มองเห็นได้ยากขึ้น คนส่วนใหญ่คิดว่าทวีปคือผืนแผ่นดินขนาดยักษ์ที่คุณสามารถเดินบนนั้นได้ แต่นักธรณีวิทยาไม่ได้นิยามทวีปด้วยสิ่งที่อยู่เหนือน้ำ พวกเขานิยามทวีปด้วยส่วนประกอบของสิ่งที่ประกอบขึ้น เปลือกโลกส่วนใหญ่มีลักษณะเป็นมหาสมุทร คือบาง หนาแน่น และประกอบด้วยหินบะซอลต์ อย่างไรก็ตามทวีปต่างๆตั้งอยู่บนเปลือกโลกทวีป ซึ่งหนากว่า เบากว่า และเก่ากว่ามาก เช่นเดียวกับกรณีของซีแลนเดีย แม้ว่าส่วนใหญ่จะจมอยู่ใต้น้ำ แต่ก็ประกอบด้วยเปลือกโลกประเภทเดียวกับออสเตรเลียหรืออเมริกาใต้ มีเทือกเขา แอ่งตะกอน รอยเลื่อน และแม้แต่ฟอสซิลที่พิสูจน์ว่าครั้งหนึ่งเคยมีป่าไม้และสิ่งมีชีวิตบนบก ซีแลนเดียอยู่เหนือระดับน้ำทะเลในยุคไดโนเสาร์ และแม้ว่าเราจะยังไม่พบโครงกระดูกของเทอโรพอดที่มีลักษณะคล้ายกับไดโนเสาร์ แต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะเชื่อว่าเราจะไม่พบ แล้วการค้นพบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร เนื่องจากซีแลนเดียส่วนใหญ่อยู่ใต้น้ำลึกประมาณ ศูนย์จุดแปด ถึง สองจุดสี่ กิโลเมตร จึงไม่ใช่เรื่องง่าย เราไม่สามารถระบายน้ำออกจากพื้นที่เหมือนอ่างอาบน้ำเพียงเพื่อดูได้ ดังนั้นคำตอบจึงต้องเป็นเทคโนโลยี นักวิทยาศาสตร์ใช้ดาวเทียมเพื่อคำนวณการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในแรงโน้มถ่วงของโลก เพื่อค้นหาสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้คลื่น ใช่ ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจคือ ปัจจุบันมีดาวเทียมที่สามารถวัดแรงโน้มถ่วงได้แล้ว ยกตัวอย่างเช่น ภารกิจเกรซของ นาซา มีดาวเทียมสองดวงที่ค้นพบการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในแรงโน้มถ่วงของโลก โดยการวัดระยะห่างของดาวเทียมขณะเคลื่อนที่ผ่านสิ่งต่างๆ นักวิทยาศาสตร์ยังใช้โซนาร์เพื่อทำแผนที่ภูเขาและหุบเขาใต้น้ำในรูปแบบสามมิติ ในที่สุดการขุดเจาะใต้ทะเลลึก และก็ได้ค้นพบหินโบราณ ดิน และแม้แต่ฟอสซิลบนบกจากใต้พื้นทะเล ซึ่งเป็นหลักฐานทางกายภาพที่พิสูจน์ว่านี่ไม่ใช่พื้นมหาสมุทรอย่างเดียว ไม่ใช่ว่านักวิทยาศาสตร์จะใช้เทคโนโลยีทั้งหมดตามลำดับเป๊ะๆ เหมือนทำตามขั้นตอนในรายการตรวจสอบ จริงๆ แล้วต้องใช้เวลาหลายสิบปีในการซ้อนทับข้อมูลจากพื้นดิน ทะเลและอวกาศเพื่อเชื่อมโยงจุดต่างๆเข้าด้วยกัน ในช่วงต้นทศวรรษ สองพัน มีหลักฐานสะสมมากพอจนนักธรณีวิทยาบางคนเริ่มพูดอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับทวีปที่ซ่อนเร้นอยู่ กระนั้นจนกระทั่งปี สองพันสิบเจ็ด ซีแลนเดียจึงได้รับการเสนอชื่ออย่างเป็นทางการ โดยมีเกณฑ์ทางธรณีวิทยาที่ชัดเจนรองรับ และในปี สองพันยี่สิบสาม หลังจากการทำแผนที่และการวิจัยมานานหลายศตวรรษ ซีแลนเดียก็กลายเป็นทวีปแรกที่ถูกทำแผนที่อย่างสมบูรณ์แบบในขณะที่เกือบทั้งหมดอยู่ใต้น้ำ แต่ทำไมมันถึงจมลงตั้งแต่แรกล่ะ นานมาแล้วแผ่นดินทั้งหมดของโลกเคยรวมกันเป็นมหาทวีปเดียวที่เรียกว่าแพนเจีย ราว สองร้อย ล้านปีก่อน ใช่ ตอนนั้นฉันไม่ได้อยู่ด้วยหรอก มันเริ่มแยกตัวออกจากกัน ครึ่งทางเหนือกลายเป็นลอเรเซีย ซึ่งรวมถึงพื้นที่ที่ปัจจุบันคืออเมริกาเหนือ ยุโรปและเอเชียส่วนใหญ่ ส่วนใต้กลายเป็นกอนวานา ซึ่งประกอบด้วยทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา แอนตาร์กติกา ออสเตรเลีย อินเดีย และซีแลนเดียในปัจจุบัน เมื่อประมาณ แปดสิบห้า ล้านปีก่อน ซีแลนเดียแยกตัวออกมาจากกอนวานา เดิมทีเคยเชื่อมต่อกับออสเตรเลียและแอนตาร์กติกา แต่เมื่อแยกตัวออกเปลือกโลกก็บางลงและยืดออก ทำให้ไม่แข็งแรงและจมลงได้ง่าย คุณอาจคิดว่ามันเป็นเหมือนก้อนน้ำแข็งที่ลอยต่ำลงในน้ำ หลังจากที่มันแตกออกเป็นชิ้นใหญ่ก็ได้ เมื่อเวลาผ่านไปแรงเคลื่อนตัวของเปลือกโลก เช่น การเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกและการสูญเสียการรองรับส่วนที่ลึกกว่า ทำให้แผ่นเปลือกโลกส่วนใหญ่จมลง มันไม่ได้จมลงเพียงเพราะแผ่นเปลือกโลกอ่อนแอเท่านั้น แต่เพราะถูกดึงลงโดยแผ่นเปลือกโลกที่กำลังเคลื่อนตัว แผ่นเปลือกโลกจมลงสู่ชั้นแมนเทิล เพราะไม่มีโครงสร้างให้คงอยู่สูงกว่านี้ ปัจจุบันมีเพียงสันเขาที่สูงที่สุดอย่างนิวซีแลนด์เท่านั้นที่ยังคงลอยอยู่เหนือน้ำ คิดแล้วก็น่าคิดนะ ถ้าซีแลนเดียไม่เคยจมลงไป เวลลิงตันคงมีความสูงถึง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เมตร สูงกว่าแอสเพนรัฐโคโลราโดซะอีก เรารู้ว่านิวซีแลนด์เต็มไปด้วยสัตว์แปลกๆและมหัศจรรย์มากมาย ทั้งนกที่บินไม่ได้ แมลงที่เรืองแสง แกะที่มากกว่าจำนวนประชากร แต่โลกใต้น้ำของที่นี่ล่ะ มันพิเศษเหมือนกันไหม จริงๆแล้ว ใช่ และจริงๆแล้ว อาจจะเจ๋งกว่าด้วยซ้ำ หมู่เกาะซีแลนเดียที่จมอยู่ใต้น้ำเป็นบ้านของสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวและโดดเดี่ยวไม่ต่างจากสัตว์ป่าบนบก เรากำลังพูดถึงสิ่งมีชีวิตหลายพันชนิดที่วิวัฒนาการมาอย่างลึกลับ ซ่อนตัวอยู่บนส่วนทวีปที่จมอยู่ใต้น้ำ ลองนึกภาพว่าที่นี่คือห้องทดลองใต้น้ำลับของโลก ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณอุณหภูมิที่หลากหลายและแหล่งที่อยู่อาศัยกว่า ห้าสิบ แห่งในบริเวณชายฝั่งเลย ยกตัวอย่างเช่นปลา บางชนิดก็อร่อย มีปลาประมาณ สามร้อย สายพันธุ์ที่พบในน่านน้ำเหล่านี้ ซึ่งเป็นสายพันธุ์เฉพาะถิ่น หมายความว่าหากคุณไม่ได้อาศัยอยู่ใกล้ประเทศนิวซีแลนด์ คุณจะไม่มีวันได้เห็นพวกมันเลย ปลาตัวเล็กน่ารักตัวนี้มีชื่อว่า Southern Lemon Sole และมันโดดเด่นด้วยลำตัวที่ไม่สมมาตรคล้ายแพนเค้ก และนิสัยแปลกๆคือการฝังตัวเกือบทั้งตัวในทราย เหลือเพียงดวงตาที่โผล่ออกมา ยิ่งลึกลงไปเท่าไหร่ก็ยิ่งแปลกตามากขึ้นเท่านั้น เนินใต้น้ำและหุบเขาลึกของซีแลนเดียมีสิ่งมีชีวิตที่ให้ความรู้สึกเหมือนถูกสร้างขึ้นมาในช่วงที่ไฟฟ้าในห้องทดลองวิวัฒนาการดับไป และสิ่งมีชีวิตที่ฉันชอบที่สุดคือฟองน้ำกินเนื้อ ใช่ ฟองน้ำกินเนื้อ นอกจากนี้ยังมีเดซี่ทะเล ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก แบนและกลมที่ดูเหมือนจะไม่เข้ากับวงสัตว์ใดวงหนึ่งโดยเฉพาะ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบสัตว์ตัวเล็กๆพิเศษเหล่านี้ที่เกาะอยู่บนแผ่นไม้ที่จมอยู่ใต้น้ำลึกกว่า ศูนย์จุดแปด กิโลเมตรในมหาสมุทร พวกมันแปลกประหลาดมากจนนักวิจัยเกือบจะสร้างหมวดหมู่แยกต่างหากสำหรับพวกมันในวงเอไคโนเดิร์ม ซึ่งรวมถึงสัตว์ทะเลอื่นๆเช่นปลาดาวและเม่นทะเล แล้วก็ยังมีกุ้งสแคมปินิวซีแลนด์ซึ่งเป็นสัตว์จำพวกกุ้ง ล็อบสเตอร์ ที่อาศัยอยู่ในโพรงโคลนบนพื้นมหาสมุทร สิ่งมีชีวิตชนิดนี้กินวุ้นฉลามผีและแทบทุกอย่างที่ลอยไปมา แม้แต่สาหร่ายทะเลก็ยังมีลักษณะเฉพาะตัว แม้ว่ามันจะไม่ดูเท่เท่าฟองน้ำนักล่าก็ตาม ข้อเท็จจริงที่น่าสนใจเกี่ยวกับภูมิภาคใกล้กับนิวซีแลนด์คือมีภูเขาไฟใต้น้ำที่ยังคุกรุ่นซ่อนอยู่ ภูเขาไฟที่มีชื่อเสียงที่สุดชื่อว่า บราเธอร์ซีเมาส์ ตั้งอยู่ห่างจากนิวซีแลนด์ไปทางตะวันออกเฉียงเหนือประมาณ สามร้อยสามสิบแปด กิโลเมตร เป็นภูเขาไฟใต้น้ำขนาดใหญ่ที่มีปล่องภูเขาไฟอยู่ด้านบน ซึ่งเดือดปุดๆด้วยความร้อนและสารเคมีอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจคือปล่องควันดำเหล่านี้ ซึ่งช่วยค้ำจุนระบบนิเวศที่ไม่ต้องพึ่งพาแสงแดด แต่แบคทีเรียกลับใช้สารเคมีอย่างกำมะถันเพื่อผลิตพลังงาน ซึ่งเป็นกระบวนการที่เรียกว่าเคมีสังเคราะห์ แบคทีเรียเหล่านี้เป็นรากฐานของห่วงโซ่อาหาร ซึ่งรวมถึงสิ่งมีชีวิตอย่างหนอนท่อและกุ้งทะเลลึก ซึ่งปรับตัวให้อยู่รอดได้ในความร้อนสูง ความดันสูง และความมืดสนิท นั่นไม่ใช่ลักษณะปกติของสิ่งมีชีวิตในมหาสมุทรส่วนใหญ่ ซึ่งขึ้นอยู่กับการสังเคราะห์แสงและสภาวะที่เสถียร นอกจากนี้ บราเตอร์ซีเมาส์ยังอุดมไปด้วยโลหะอย่างทองแดงและสังกะสี ทำให้มีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์และอาจดึงดูดใจในเชิงพาณิชย์ ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าซีแลนเดียมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อนักวิทยาศาสตร์ ซีแลนเดียเป็นเสมือนหน้าต่างบานหนึ่งที่พาเราเข้าสู่ประวัติศาสตร์ทางธรณีวิทยาและชีววิทยาของโลก เปรียบเสมือนเครื่องย้อนเวลาและห้องทดลองธรรมชาติที่ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อมโยงประวัติศาสตร์ของโลกเข้าด้วยกัน สุดท้ายแล้วนิวซีแลนด์อาจจมอยู่ใต้น้ำเพราะระดับน้ำที่สูงขึ้นตามธรรมชาติในแต่ละศตวรรษหรือไม่ หากคุณจินตนาการว่านิวซีแลนด์ค่อยๆจมหายไปใต้คลื่นเหมือนตำนานแอตแลนติสในชีวิตจริง อย่าเพิ่งคิดไปเอง แม้ว่าระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น การจมอยู่ใต้น้ำอย่างเต็มตัวแบบนั้นก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ แม้แต่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดก็ตาม ยอดเขาอาโอรากิ ซึ่งเป็นจุดที่สูงที่สุดในนิวซีแลนด์ สูงกว่า สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ เมตร เหนือระดับน้ำทะเล หากระดับน้ำทะเลสูงกว่าระดับนี้ จะต้องสูงกว่า สามจุดสอง กิโลเมตร และหากโลกไม่กลายเป็นลูกโป่งน้ำขึ้นมาทันที สิ่งนั้นก็จะไม่เกิดขึ้น โอเค แล้วการจมล่ะ มันจะจมเหมือนซีแลนเดียได้ไหม ซีแลนเดียจมเพราะมีเปลือกโลกบางๆยืดออก มันไม่มีแรงที่จะลอยขึ้นได้ แล้วนิวซีแลนด์ล่ะ มันตั้งอยู่บนกระดูกสันหลังที่แข็งแรงและยกตัวขึ้นของทวีป อันที่จริงแล้วการชนกันของแผ่นเปลือกโลกทำให้แผ่นเปลือกโลกบางส่วนยกตัวขึ้นทุกปี และไม่ใช่แค่ยกตัวขึ้นเท่านั้น แต่ยังสั่นสะเทือนอีกด้วย ซีแลนเดียมีรอยต่อแผ่นเปลือกโลกที่ยังคุกรุ่นอยู่ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ภูมิภาคนี้เกิดแผ่นดินไหวและภูเขาไฟระเบิดบ่อยครั้ง ดังนั้นแม้ว่าซีแลนเดียอาจจมอยู่ใต้น้ำเกือบทั้งหมด แต่นิวซีแลนด์จะยังคงยืนหยัดอยู่ได้ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือชาวนิวซีแลนด์คงไม่จำเป็นต้องเรียนว่ายน้ำในเร็วๆนี้หรอก
ส่วนนี้ของโลกเราได้หายไปทั้งหมดแล้ว เดิมทีมันเคยเป็นแผ่นเปลือกโลก แต่เจ้าสิ่งที่ใหญ่โตนี้ไม่ได้จู่ๆก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย และเบาะแสที่นำไปสู่การค้นพบนี้เริ่มต้นขึ้นที่ช่องว่างลึกลับ ระหว่างจีนตอนใต้และเกาะบอร์เนียว ผู้คนหลงคิดอยู่นานว่าทะเลระหว่างสองแห่งนี้ตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกที่เรียกว่าอิซานางิที่ตอนนี้ไม่มีอยู่อีกแล้ว แต่เดี๋ยวนะจู่ๆแผ่นเปลือกโลกมันจะหายไปเฉยๆได้ยังไง ที่จริงแผ่นเปลือกโลกก็เปรียบเหมือนชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่เชื่อมต่อกัน แต่แทนที่จะวางอยู่บนโต๊ะ พวกมันกลับลอยอยู่บนชั้นกึ่งของเหลว ดังนั้นพวกมันจึงเคลื่อนที่และกระแทกกันอยู่เสมอ และอีกอย่างก็คือชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ชิ้นนี้บางชิ้นหนักกว่าชิ้นอื่น ซึ่งนั่นทำให้ในท้ายที่สุดชิ้นส่วนที่หนักกว่าก็เลื่อนเข้าไปอยู่ใต้ชิ้นส่วนที่เบากว่า สิ่งที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นกับแผ่นเปลือกโลก แต่มันเกี่ยวกับความหนาแน่นมากกว่าเรื่องของน้ำหนัก เมื่อขอบของแผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งจมลงไปใต้แผ่นเปลือกโลกอีกแผ่นหนึ่งและถูกดันลงไปในชั้นแมนเทล กระบวนการนี้เรียกว่าการมุดตัว ซึ่งมันไม่ใช่แค่ขอบเท่านั้นที่สามารถจมลงได้ แต่แผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ทั้งหมดในอดีตได้หายไปในชั้นแมนเทลของโลกอย่างสมบูรณ์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแผ่นอิซานางิเมื่อประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปีก่อน แผ่นอิซานางิได้เริ่มเคลื่อนตัวลงไปใต้แผ่นโอคอตส์และค่อยๆถูกกลืนลงไปทีละน้อยจนเมื่อประมาณ ห้าสิบ ล้านปีก่อน แผ่นอิซานางิก็จมลงสู่ก้นมหาสมุทรอย่างสมบูรณ์และถูกแทนที่ด้วยแผ่นแปซิฟิก ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามหาสมุทรระหว่างจีนและเกาะบอร์เนียวเคยอยู่บนแผ่นอิซานางิมาก่อนที่มันจะหายไปเป็นเวลาหลายปี ฟังดูเจ๋งดี แต่ผู้เชี่ยวชาญกลับเข้าใจผิด เพราะกลายเป็นว่ามหาสมุทรระหว่างดินแดนเหล่านี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนแผ่นอิซานางิเลย แต่มันกลับอยู่ในช่องว่างที่หาคำอธิบายไม่ได้ ราวกับชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่หายไป ในที่สุดเมื่อไม่นานมานี้ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอูเทรคก็ได้ค้นพบว่าช่องว่างนี้แท้จริงแล้ว คือแผ่นเปลือกโลกผีที่ไม่มีใครรู้จัก นั่นคือแผ่นพอนตัส โดยชื่อนี้ได้มาจากการที่มันจมอยู่ใต้มหาสมุทรพอนตัสในยุคโบราณ แต่ถ้ามันหายไปนานขนาดนั้น ผู้เชี่ยวชาญจะค้นพบมันได้ยังไงล่ะ จริงไหม โชคดีที่บางครั้งแผ่นเปลือกโลกก็ทิ้งร่องรอยไว้ก่อนที่มันจะหายไปหมด แต่แทนที่จะสำรวจรอยเท้าและลายนิ้วมือ เราทำได้ด้วยการศึกษาจากหิน ใช่แล้วหินจากแผ่นเปลือกโลกที่สูญหายไป สามารถรวมตัวเข้ากับเทือกเขา และแสดงให้เราเห็นว่าชั้นของโลกยุคโบราณนั้นอยู่ที่ไหน นั่นเป็นเพราะหินมีสิ่งที่พิเศษในการบันทึกสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเกราะที่มองไม่เห็น ที่คอยปกป้องโลกของเราจากภัยคุกคามจากอวกาศ เช่นลมสุริยะและรังสีคอสมิก ดังนั้นเมื่อหินเย็นตัวลงและแข็งตัว แร่ธาตุแม่เหล็กในหินเหล่านั้น เช่นแมกนีไทต์หรือเฮมาไทต์ก็จะเรียงตัวกับสนามแม่เหล็กโลกในขณะนั้น และถูกยึดไว้ โดยพวกมันสามารถตรึงบันทึกของทิศทาง และความเข้มของสนามแม่เหล็กได้ และเนื่องจากมันเปลี่ยนแปลงไปตามลัติจูด ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วไม่ว่าจะอยู่ไกลออกไปทางเหนือ หรือใต้ของโลก สิ่งนี้จึงทำให้หินเหล่านี้สามารถบันทึกตำแหน่งในอดีตของหินเทียบกับเส้นศูนย์สูตรได้ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว นักวิจัยจึงเดินทางไปยังเกาะบอร์เนียว เพื่อรวบรวมและศึกษาหินเหล่านั้น และเขาได้ค้นพบสิ่งแปลกประหลาดนั่นคือ หินเหล่านี้เดิมทีมาจากภูมิภาคทางตอนเหนือที่ไกลออกไปมาก และพิกัดโบราณของพวกมันก็ไม่ตรงกับลัติจูดที่คาดไว้สำหรับอิซานางิเลย อันที่จริงแล้วพวกมันไม่ตรงกับแผ่นเปลือกโลกแผ่นใดที่เรารู้จักมาจนถึงตอนนั้นเลย ดังนั้นพวกเขาจึงค้นพบสองสิ่ง คือหนึ่งพวกเขาเพิ่งค้นพบช่องว่างอันน่าขนลุก และสองมันต้องมีแผ่นเปลือกโลกผีที่ซ่อนอยู่ที่เคยอยู่ในจุดนั้น และเพื่อไขปริศนานี้ นักวิทยาศาสตร์จึงใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์เพื่อศึกษาธรณีวิทยาของภูมิภาคนี้ในช่วง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปีที่ผ่านมา ด้วยเทคโนโลยีนี้ พวกเขาจึงสามารถประกอบแผ่นพอนทัสทั้งหมดเข้าด้วยกันได้อย่างเหมาะเจาะ ขั้นตอนต่อไปคือการค้นหาลักษณะสำคัญของส่วนนี้ของโลกที่เคยจมอยู่ใต้น้ำเช่นในยุคของมัน ตัวอย่างหินที่เก็บได้จากเกาะบอร์เนียวมีอายุย้อนกลับไปได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปี โดยย้อนกลับไปในยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลก ด้วยข้อมูลนี้นักวิทยาศาสตร์จึงตระหนักว่าแผ่นพอนตัสก่อตัวขึ้นอย่างน้อยก็เมื่อ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านปีก่อน แต่มันน่าจะมีอายุมากกว่านั้น แม้จะยากที่จะระบุแน่ชัดว่าแผ่นเปลือกโลกนี้ก่อตัวขึ้นเมื่อใด แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้คือมันใหญ่โตมโหฬารมาก แผ่นพอนตัสมีขนาดประมาณหนึ่งในสี่ของมหาสมุทรแปซิฟิก แต่น่าเสียดายที่เมื่อประมาณ ยี่สิบ ล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกนี้ได้บอกลาโลกไปโดยการจมลง และถูกดันให้จมลงไปใต้แผ่นเปลือกโลกออสเตรเลียทางทิศใต้ และจีนทางทิศเหนือ ถึงตรงนี้คุณอาจสงสัยว่าแค่หิน สองสาม ก้อนกับการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ มันเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าแผ่นพอนตัสมีอยู่จริงแล้วเหรอ คำตอบคือใช่ แล้วอันที่จริงแล้วยังมีหลักฐานอื่นๆที่พบเช่นกัน ในปาลาวัน เกาะทางตะวันตกของฟิลิปปินส์และในทะเลจีนใต้ด้วย ความจริงก็คือวงการวิทยาศาสตร์ต่างสงสัยการมีอยู่ของพอนตัสมานานกว่า สิบ ปีแล้ว ในเวลานั้นนักวิจัยได้ให้ความสนใจกับพื้นที่รอบฟิลิปปินส์เป็นอย่างมาก เพราะภูมิภาคนี้เปรียบเสมือนสนามเด็กเล่นของนักธรณีวิทยา เนื่องจากมันเป็นจุดบรรจบของระบบแผ่นเปลือกโลกหลายแผ่น ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงตัดสินใจสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกระหว่างญี่ปุ่นและนิวซีแลนด์ และด้วยเหตุนี้การศึกษาจึงชี้ให้เห็นว่ามันต้องมีเขตมุดตัวที่ทอดผ่านบริเวณนั้น ซึ่งแยกแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกทางตะวันออกที่เรารู้จักออกจากแผ่นเปลือกโลกพอนตัสที่เราสมมติทางตะวันตก และการคาดการณ์ก่อนหน้านี้เป็นไปได้ เพราะแผ่นเปลือกโลกนั้นซ่อนตัวจากเราไม่พ้น อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว ก่อนที่แผ่นเปลือกโลกจะจมลงใต้น้ำ พวกมันจะทิ้งร่องรอยไว้เบื้องหลัง ที่ไม่ใช่แค่หินเท่านั้น แต่พวกมันยังสามารถเปลี่ยนแปลงชั้นแมนเทลของโลก ซึ่งนำไปสู่การก่อตัวของภูเขาไฟ แผ่นดินไหว และร่องลึกใต้ทะเลลึกเป็นต้น และกระบวนการการมุดตัวของเปลือกโลกยังสามารถส่งผลต่อองค์ประกอบ และอุณหภูมิของชั้นแมนเทล จนทำให้บางที่ร้อนขึ้นหรือเย็นลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นความผิดปกติ เราสามารถตรวจจับความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยใช้เครื่องวัดแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นเครื่องมือที่รับสัญญาณแผ่นดินไหว และบันทึกการเคลื่อนที่ของแผ่นดิน เมื่อเกิดแผ่นดินไหว มันจะส่งคลื่นหรือระลอกคลื่นผ่านพื้นโลก คลื่นเหล่านี้เดินทางผ่านชั้นต่างๆของโลก และหากมันไปกระทบกับสิ่งผิดปกติ เช่นชิ้นส่วนโบราณของแผ่นเปลือกโลกที่ซ่อนอยู่ในชั้นแมนเทล คลื่นก็จะถูกทำลาย คล้ายกับการกระแทกกับเนินบนถนนเรียบๆ ที่ทำให้การขับขี่สะดุด การใช้เครื่องวัดแผ่นดินไหวทั่วไปเพื่อค้นหาความผิดปกตินั้นถือว่าดี และช่วยเราค้นพบเบาะแสเกี่ยวกับอดีตของโลกได้อย่างแน่นอน แต่หากนักวิทยาศาสตร์ต้องการใช้วิธีนี้เพื่อให้ได้ภาพสิ่งที่เกิดขึ้นจริงใต้พื้นผิวโลก วิธีนี้ก็จะยิ่งยุ่งยากขึ้นไปอีก เพราะนอกจากเราจะได้ภาพที่จะได้ความละเอียดต่ำแล้ว กระบวนการนี้ยังมีค่าใช้จ่ายสูงมากอีกด้วย แต่ไม่นานมานี้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่งค้นพบเทคนิคล้ำสมัยที่อาจเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อความลึกของโลกไปอย่างสิ้นเชิงที่คล้ายกับการใช้คลื่นอัลตราซาวด์ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเราได้จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณระหว่างเปลือกโลกที่เปราะบางและชั้นแมนเทลใต้ผิวโลกที่เรียกว่าโมโฮ วิธีการใหม่นี้เรียกว่าการตรวจจับเสียงแบบกระจายหรือ ดี เอ เอส ที่เป็นการใช้สายใยแก้วนำแสงแบบเดียวกับที่ใช้ในอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงมันเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับแผ่นดินไหวโดยมีวิธีการทำงานคือลำแสงเลเซอร์จะถูกส่งผ่านสายเคเบิลและเมื่อพื้นดินมีการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเกิดจากแผ่นดินไหวการจราจรหรือการสั่นสะเทือนอื่นๆการสั่นสะเทือนเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงการสะท้อนของแสงเลเซอร์ภายในสายเคเบิลและสิ่งที่เจ๋งคือตอนนี้เราสามารถวัดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ตลอดความยาวของสายเคเบิลดังนั้นสายเคเบิลจึงทำหน้าที่เหมือนเครื่องตรวจจับแผ่นดินไหวขนาดเล็กหลายร้อยเครื่องที่กระจายตัวอยู่ทั่วพื้นที่ขนาดใหญ่ เทคโนโลยีใหม่นี้สามารถบอกเราได้หลายอย่าง เช่นรอยเลื่อนขนาดใหญ่นั้นครอบคลุมไปถึงชั้นแมนเทลหรือไม่ กระบวนการทั้งในอดีตและในปัจจุบันได้หล่อหลอมทวีปต่างๆได้อย่างไร และเปลือกโลกชั้นลึกมีความแข็งแกร่งเพียงใดในบางพื้นที่ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ ดี เอ เอส อาจเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยเราค้นพบเบาะแสใหม่ๆเกี่ยวกับแผ่นเปลือกโลกโบราณที่ซ่อนอยู่
เฮ้ย คำถามสั้นๆ โลกเรามีกี่ทวีป เจ็ดทวีป หรือ ห้า ทวีป ไม่มีคำตอบที่ถูกต้อง ตามมุมมองที่แตกต่างกัน จะอยู่ระหว่าง สี่ถึงเจ็ด ทวีป แต่จริงๆ แล้วอาจมีมากถึง แปด ทวีป เนื่องจากมีโอกาสสูงที่ทวีปที่สาบสูญเพิ่งถูกค้นพบระหว่างกรีนแลนด์และแคนาดา การค้นพบทวีปใหม่นี้อาจเป็นกุญแจสำคัญในการทำให้รู้ถึงการกำเนิดของทวีปขนาดเล็ก ทั้งหมดนี้หมายความว่าอย่างไร และอะไรที่ทำให้แผ่นดินที่ซ่อนอยู่ใกล้กรีนแลนด์แห่งนี้มีความสำคัญมาก หากคุณเป็นเหมือนผม และถ้าเป็นแบบนั้นก็มีเราสองคน เมื่อคุณได้ยินคำว่าทวีป คุณอาจนึกถึงแผ่นดินเช่นยุโรปหรือแอฟริกา สถานที่เหนือน้ำที่ผู้คนอาศัยอยู่ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ ทวีปไม่ได้หมายถึงการอยู่เหนือระดับน้ำทะเล แต่มันเกี่ยวกับแผ่นดินถูกสร้างขึ้นมายังไง ชั้นนอกของโลกที่เรียกว่าเปลือกโลกมีสองประเภทหลัก เปลือกโลกทวีปและเปลือกโลกมหาสมุทร เปลือกโลกทวีปมีความหนากว่า เบากว่า และประกอบด้วยหินหลายประเภท เช่นหินแกรนิต เปลือกโลกมหาสมุทรบางกว่า หนักกว่า และประกอบด้วยหินภูเขาไฟสีเข้มเป็นส่วนใหญ่ ปัจจุบัน การค้นพบใต้ช่องแคบเดวิสระหว่างกรีนแลนด์และแคนาดาดูเหมือนจะเป็นเปลือกโลกทวีป แม้จะอยู่ใต้มหาสมุทรก็ตาม นักวิทยาศาสตร์เรียกมันว่าทวีปขนาดเล็กแรกเริ่ม เพราะมันเริ่มแยกตัวออกจากภูมิประเทศที่ใหญ่กว่าเมื่อหลายล้านปีก่อน แต่ก็ทำไม่สำเร็จ เมื่อแผ่นเปลือกโลกเคลื่อนตัวช้าๆ เปลือกโลกในภูมิภาคนี้ก็ยืดออกและแตกออก ชิ้นส่วนหนึ่งเริ่มแยกตัวออก แต่ด้วยเหตุผลบางอย่าง กระบวนการนี้หยุดลง มันไม่ได้ลอยออกไปเหมือนทวีปทั้งทวีป และไม่ได้จมลงเหมือนเปลือกโลกมหาสมุทรด้วย กลับกัน มันอยู่ตรงนั้น ลอยอยู่ใต้น้ำตลอดเวลา นั่นทำให้มันแตกต่างจากทวีปขนาดเล็กที่แท้จริงอย่างซีแลนเดีย ซึ่งแยกตัวออกไปโดยสิ้นเชิง และปัจจุบันดำรงอยู่เป็นกลุ่มเปลือกโลกที่แยกออกไป ซีแลนเดียเป็นทวีปขนาดเล็กที่จมอยู่ใต้น้ำใกล้กับนิวซีแลนด์ โดยประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทวีปอยู่ใต้น้ำ แต่เนื่องจากประกอบด้วยเปลือกโลกทวีป นักธรณีวิทยาหลายคนจึงกล่าวว่าทวีปนี้จัดเป็นทวีปที่แปดของโลก อย่างไรก็ตาม ซีแลนเดียยังคงเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ เนื่องจากมีขนาดใหญ่เกินกว่าจะเป็นทวีปขนาดเล็ก และไม่มีองค์กรระดับโลกอย่างเป็นทางการกำหนดสถานะของมัน ไม่มีองค์กรระดับโลกอย่างสหประชาชาติ หรือสภาธรณีวิทยาระหว่างประเทศใด ที่สามารถประกาศว่านี่คือทวีปใหม่ ซึ่งแตกต่างจากมาดากัสการ์ ซึ่งอยู่เหนือระดับน้ำทะเลทั้งหมด และได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางจากนักธรณีวิทยาว่าเป็นตัวอย่างคลาสสิกของทวีปขนาดเล็ก ซีแลนเดียยังคงรอคำนิยามที่เหมาะสมอยู่ ผมรู้ว่าคุณอาจสงสัยว่ามาดากัสการ์ไม่ใช่เกาะหรอ คำตอบง่ายๆคือ เป็นทั้งสองอย่าง มันเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก ล้อมรอบด้วยน้ำรอบด้าน แต่ในทางธรณีวิทยา มาดากัสการ์ยังถูกมองว่าเป็นทวีปขนาดเล็กด้วย เพราะมันแยกตัวออกมาจากมหาทวีปกอนวานาเมื่อประมาณ แปดสิบแปด ล้านปีก่อน และประกอบด้วยเปลือกโลกทวีป ไม่ใช่เปลือกโลกมหาสมุทร ต่างจากเกาะภูเขาไฟอย่างฮาวาย ที่นี่ไม่ได้สร้างขึ้นจากลาวาเพียงอย่างเดียว แต่มันเป็นชิ้นส่วนของเปลือกโลกทวีปโบราณอย่างแท้จริง ดังนั้น มาดากัสการ์จึงตอบเข้าเขาทั้งสองอย่าง เกาะตามภูมิศาสตร์และทวีปขนาดเล็กตามธรณีวิทยา และนั่นคือเหตุผลที่การค้นพบเหล่านี้น่าสนใจอย่างยิ่ง เช่นเดียวกับที่มาดากัสการ์โดดเด่นเหนือน้ำ แผ่นดินที่เพิ่งค้นพบใหม่ใต้ช่องแคบเดวิสนี้ก็โดดเด่นอยู่เบื้องล่างด้วยโครงสร้างที่แปลกตา สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือความหนาที่ไม่ปกติ พื้นมหาสมุทรส่วนใหญ่บางเหมือนโลหะ แต่ตรงนี้ดูคล้ายดินเหนียวอัดแน่นที่ทับซ้อนกันด้วยวัสดุเปลือกโลกทวีป ภายใต้ผ้าห่มอันแสนสบายผืนนี้ นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบชั้นหินแปลกประหลาด ซึ่งไม่ปกติ เพราะอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ ชั้นหินเหล่านี้คล้ายวัสดุที่พบในทวีปต่างๆ มากกว่าที่จะเป็นวัสดุที่พบเห็นได้ทั่วไปในมหาสมุทร มันมีร่องรอยของโครงสร้างคล้ายหินแกรนิตและคุณสมบัติทางแม่เหล็กที่ชัดเจน ซึ่งบ่งชี้ว่าวัสดุเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกับส่วนประกอบของแผ่นดินแห้ง ขนาดก็น่าทึ่งเช่นกัน ทวีปขนาดเล็กแรกเริ่มนี้กว้างประมาณ สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตร ซึ่งทำให้มันมีขนาดประมาณเมืองขนาดกลาง เช่นเดียวกับแมนฮัตตันที่อยู่ใต้น้ำ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ เมตร ความจริงที่ว่ามันตั้งอยู่ในช่องแคบเดวิส ซึ่งเป็นหนึ่งในช่องทางเดินเรือที่กว้างที่สุดในโลก ทำให้มันเป็นหนึ่งในชิ้นส่วนเปลือกโลกทวีปที่จมอยู่ใต้น้ำที่ใหญ่ที่สุดที่เราเคยพบ นักวิจัยระบุว่าแผ่นดินนี้เริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อประมาณ ห้าสิบแปดถึงสี่สิบเก้า ล้านปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่กรีนแลนด์และแคนาดาค่อยๆแยกตัวออกจากกัน บางทีพวกมันอาจอยู่ร่วมกันไม่ได้ก็ได้ เฮ้ย มันเกิดขึ้นได้นะ ขณะที่ทั้งสองแยกออกจากกัน เปลือกโลกใต้ช่องแคบเดวิสก็ยืดออก แล้วรอยเลื่อนหลักเส้นหนึ่งก็เคลื่อนตัว แต่การแยกตัวยังไม่สิ้นสุด เมื่อประมาณ สี่สิบแปด ล้านปีก่อน การแยกตัวหยุดลง และการเคลื่อนที่ของกรีนแลนด์ออกจากแคนาดาก็ช้าลงอย่างมากในตอนที่ไปชนกับเกาะเอลเมียสในเวลาต่อมา มันเหมือนกับรถที่หักเลี้ยวออกแล้วกลับเข้าทางด่วนกระทันหัน มันเป็นการเลี้ยวที่ไม่สำเร็จ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แผ่นดินส่วนหนึ่งติดอยู่ระหว่างการเคลื่อนที่ มันไม่ได้ลอยออกไปในมหาสมุทรเหมือนทวีปใหม่ และไม่ได้ถูกดึงลงสู่พื้นโลกด้วย มันแค่อยู่ตรงนั้น นิ่งๆ อยู่ใต้น้ำ แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด แผ่นดินส่วนนี้มีระบบรอยเลื่อนของตัวเอง และนักวิทยาศาสตร์กล่าวว่ามันดูเหมือนรอยเลื่อนซานแอนเดรียสในแคลิฟอร์เนียเวอร์ชันจิ๋ว รอยเลื่อนคือรอยแตกในเปลือกโลกที่หินบางส่วนเลื่อนผ่านกัน ลองนึกภาพประมาณว่ามันเป็นจุดที่พื้นผิวโลกแยกออกจากกันและพยายามเลื่อนไปด้านข้าง ในแคลิฟอร์เนีย การเคลื่อนไหวนี้ยังคงเกิดขึ้นในปัจจุบัน และสามารถก่อให้เกิดแผ่นดินไหวได้ แต่ภายใต้ช่องแคบเดวิส เรื่องราวกลับต่างออกไป การเคลื่อนไหวเริ่มต้นขึ้น แล้วก็หยุดลงอย่างกระทันหัน ราวกับหยุดนิ่งอยู่กลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มันคือช่วงเวลาหยุดนิ่งในอดีตของโลกที่ถูกเก็บรักษาไว้ใต้น้ำ สำหรับนักธรณีวิทยา สิ่งนี้ทำให้ช่องแคบเดวิส ทวีปขนาดเล็กมีคุณค่าอย่างเหลือเชื่อ การหยุดนิ่งกระทันหันของการเคลื่อนที่ช่วยอธิบายว่าทำไมผืนแผ่นดินบางส่วนจึงแยกตัวออกอย่างชัดเจน ขณะที่บางส่วนบิดเบี้ยว หยุดชะงัก หรือหายไป แต่นี่ไม่ใช่เชิงวิชาการ การศึกษาว่าทวีปต่างๆแยกออกหรือหยุดชะงักอย่างไร ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์คาดการณ์การเปลี่ยนแปลงของแผ่นดิน รอยเลื่อน และแผ่นดินไหวในอนาคตได้ดีขึ้น และการคาดการณ์แผ่นดินไหวและภัยพิบัติทางธรณีวิทยามีคุณค่าอย่างยิ่งต่อทุกคน การรู้ว่าทวีปขนาดเล็กก่อตัวอย่างไรช่วยให้เราคาดการณ์ได้ว่าพื้นผิวโลกอาจเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรในช่วงเวลาหลายล้านปี ซึ่งส่งผลกระทบต่อทุกสิ่ง ตั้งแต่แบบจำลองสภาพภูมิอากาศ ไปจนถึงความพร้อมของทรัพยากร แม้แต่ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับการค้นพบเหล่านี้ก็มีประโยชน์อย่างมาก เครื่องมือเดียวกันที่ใช้ทำแผนที่ดินแดนที่ซ่อนอยู่นี้ ถูกนำมาใช้ในการสำรวจน้ำมัน วางสายเคเบิลใต้น้ำ ติดตามสภาพภูมิอากาศ และแม้แต่ใช้ในภารกิจค้นหาและกู้ภัย เมื่อพูดถึงเทคโนโลยี เป็นเวลาเนิ่นนานที่เราไม่เห็นผืนดินที่ซ่อนอยู่ใกล้กรีนแลนด์แห่งนี้ เพียง สิบ หรือ สิบห้า ปีก่อน พื้นมหาสมุทรใต้ช่องแคบเดวิสยังคงเป็นปริศนาอยู่ มันลึกและแทบจะเป็นน้ำแข็ง ซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่สถานที่ที่ง่ายที่สุดในการสำรวจ แต่ในปัจจุบัน ด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย การค้นพบทวีปใหม่นี้จะเกิดขึ้นไม่ช้าก็เร็ว และในที่สุดนักวิทยาศาสตร์ก็สามารถมองเห็นและได้ยินสิ่งที่เกิดขึ้นใต้น้ำทั้งหมดนั้นได้ อย่างแรก พวกเขาใช้การถ่ายภาพเคลื่อนไหวสะเทือนแบบสะท้อน ซึ่งเป็นวิธีที่เรือส่งคลื่นเสียงลงสู่พื้นมหาสมุทรและบันทึกการสะท้อนกลับ ชั้นหินต่างๆสะท้อนเสียงในรูปแบบที่แตกต่างกัน ซึ่งช่วยสร้างภาพของสิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ทะเล คล้ายกับวิธีที่ค้างคาวใช้เสียงสะท้อนเพื่อมองเห็นในความมืด ดาวเทียมก็มีบทบาทในการรวบรวมข้อมูลแรงโน้มถ่วง ฟังดูอาจจะแปลก แต่หินแต่ละประเภทมีน้ำหนักแตกต่างกันเล็กน้อย หินที่หนักกว่าจะสร้างแรงดึงดูดที่แรงกว่า และดาวเทียมสามารถวัดความแตกต่างเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ได้ อีกเครื่องมือหนึ่งที่นิยมใช้สำหรับการสำรวจเหล่านี้คือเซ็นเซอร์ใต้น้ำ ซึ่งติดตั้งอยู่บนพื้นทะเลอย่างเงียบๆ และคอยฟังการสั่นสะเทือนตามธรรมชาติ เช่นแผ่นดินไหวขนาดเล็กหรือการเคลื่อนตัวของหิน การสั่นสะเทือนเหล่านี้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ระบุได้ว่าเปลือกโลกประกอบด้วยอะไร และมีความหนาเท่าใด พวกมันเปรียบเสมือนหูที่พื้นมหาสมุทร มีแนวโน้มที่พวกเขาจะใช้ เอ ยู วี หรือยานใต้น้ำไร้คนขับ ซึ่งก็คือหุ่นยนต์เรือดำน้ำที่สามารถสแกนพื้นทะเลด้วยความละเอียดสูง แม้อยู่ใต้น้ำแข็งหนาก็ตาม ไม่ว่าจะอย่างไร นักวิทยาศาสตร์ต่างตื่นเต้นมาก เพราะการค้นพบทวีปใหม่นี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องเซอร์ไพรส์ทางธรณีวิทยา แต่มันคือสิ่งที่พวกเขาเรียกว่าห้องปฏิบัติการธรรมชาติ การศึกษาเกี่ยวกับทวีปขนาดเล็กช่องแคบเดวิส เป็นโอกาสที่หายากในการทำความเข้าใจว่าทวีปขนาดเล็กก่อตัว วิวัฒนาการ และบางครั้งล้มเหลวในการแยกตัวได้อย่างไร นอกจากนี้ยังเตือนเราว่าเปลือกโลกไม่ได้ถูกแยกโดยมีขอบเขตชัดเจนอย่างที่เราเคยคิด ใต้มหาสมุทรอาจมีแผ่นดินอื่นๆซ่อนอยู่ใกล้กรีนแลนด์หรือที่อื่นๆที่เรียกว่าแทบจะเป็นทวีปที่รอการค้นพบอยู่ ทวีปแคนาดาที่สาบสูญแห่งนี้อาจยังไม่สมบูรณ์ในฐานะแผ่นดินใหญ่ แต่การค้นพบนี้ได้เปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกไปแล้ว และด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี สถานที่ต่างๆที่เราเคยมองข้ามได้เปิดเผยความลับเกี่ยวกับอดีตอันยาวนานของโลก และอาจรวมถึงอนาคตด้วย